1 hour later.
ขอแนะนำ Inblackm ร้านเติมเกม Call of Duty Mobile ที่ให้ส่วนลดสูงถึง 30% ปลอดภัย ราคาถูกรับผิดชอบหลังยอดการเติม เพจหลักผู้ติดตามมากกว่า 550,000 คน เปิดมานานกว่า 11 ปี หมดปัญหาโดนโกง หมดปัญหาเติมแพงต้อง Inblackm ถ้าอยากมี skin สวยๆ เท่ๆ ในราคาสบายกระเป๋า และคลังอาวุธสุดเฟี้ยว อย่ารอช้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วจ้า ไปลุยกันเลย เฮ้ยเฮ้ยสำหรับคนที่ไม่กดข้ามนะ บอกได้เลยว่าโชคดีมากๆ เพราะว่าราคาเนี้ยถูกที่สุดในรอบปี 2566 ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้ว ถูกกว่าเติมเองแบบแทบไม่ต้องคิด ฝากไว้ด้วยนะครับ Inblackm เท่านั้น
แล้วก็ผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการแล้วคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F d o f คนเดียวคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นี่โอ้กว่าจะโดดเข้าแม่งเอ้ยวันนี้นะครับผมอย่างที่ทุกท่านนะครับได้เห็นในชื่อแล้วก็ปกคลิปไปแล้วนั่นเอง F d o f มาฮะมาเล่นโหมด BR เนี่ยผมหลังจากที่ไม่ได้เล่นมาเนิ่นนานซะเหลือเกินนะครับผมก็ลงมาที่สกีทาวเดี๋ยวค่อยพูดต่อแล้วกันเพราะมีคนละเฮ้ย มาดูกันดีกว่าเอ้ยไอ้น้องจะไปไหนอะไอ้น้องโอ้โหพี่อุตส่าห์มาน้องไปซะแล้วโอ้โหแล้วมันยิงเราโดนเรายิงมันไม่โดนอะไรวะกระสุน What the fuck มานี่ดิ ไปไหน ไม่พี่จับตูหน่อยดิมา โอ้โหไปซะแล้วไปกันหมดเลยนะฮะอย่างที่ทุกท่านนะครับเห็นในชื่อแล้วก็ปกคลิปไปแล้วนั่นเองวันนี้ผมจะมาเล่นคู่หูคู่นรกที่ได้บอกได้เลยว่าวินาทีนี้นะครับเป็นคู่ที่ค่อนข้างโหดและเดือดมากๆนะผมเห็นคนเล่นโคตรเยอะนะผมคู่นี้นะครับแต่ก็จริงๆก็มีอีกหลายคู่นะ <laughs> แต่ว่าคู่ปืนนี้ถือว่าโหดมากๆเลยทีเดียวนั่นก็คือคู่ของปืน FFAR 1 กับเจ้าตัว Rytec AMR นะครับบอกได้เลยว่ายิงได้ทุกระยะใกล้กลางไกลได้หมดเลยนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีคนเลยนะครับผมมาตรงที่โดมินะครับผมไม่รู้จะเจอคนหรือเปล่าแต่ผมได้ยินเสียงปืนนี่ไงล่ะ พี่ได้ยินเสียงปืนอยู่นะน้องน่าจะเป็นคนยิงกันนะครับใช้ RBY 15ยิงนะครับอุ้ย อะไรครับนี่เจอ HS 0405ไปหน่อยละกันเรียบร้อยขอปาดไปหนึ่งที นะฮะแต่วันนี้เราไม่ได้มาลำลูกซองนะครับผมวันนี้เราจะมาลำ FFAR 1 กับเจ้าตัว Rytec AMR นะครับผมบอกได้เลยว่าโหดจริงๆนะครับเพราะว่าเป็นไม่ต้องเล่นไม่ต้องดูก็รู้ว่าคู่นี้มันโหดมากๆนะครับผมเร็วแรงทะลุนรกจริงๆนะครับผมโอ้ยแถบ เหมือนว่าจะไม่มีคนแล้วหรือเปล่านะครับเขาน่าจะยิงกันไปหมด มายังไงเนี่ยฮะเดินลุยหิมะมาเลยน้องโอ้โหตายไปสิ โอเคเก็บของเก็บอะไรก่อนโอ้ผมชอบเก็บปืนมั่วซั่ววะ ดีนะไม่ drop ไอ้พวก แม็กทองแม็กอะไรผมว่าเพื่อนเราเก็บเรียบแน่ <laughs> ถ้าผม drop แม็กทองเนี่ยโอ้ยได้สเก็ตบอร์ดมาด้วย โอเคเดี๋ยวไปกันต่อ ตอนนี้เราเดี๋ยวเราเอาฮอไปหาเพื่อนก่อนนะครับเพราะว่าไม่เจอคนเลยนะครับแปลกใจจริงๆนะฮะแถวนี้คือจริงๆก็เพื่อนเราก็ฆ่าไปด้วยแหละนะครับ <laughs> ก็เลยแบบว่าหายหมดเลยนะครับน่าจะลงมาตี้เดียวนะครับแถวนี้นะครับแล้วก็หนีเราไปตี้นึงน่าจะ2ตี้นะผมว่าน่าจะ2ตี้นะครับคือตี้โดมีตี้นึงแล้วก็ตี้ที่หนีเราไปตี้นึงนะครับผมก็น่าเสียดายไม่ได้บวกเลย โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปกันต่อนะครับเพราะว่าตรงนี้ไม่มีใครแล้วนะครับเราจะไปหาคนยิงกันดีกว่าเพราะว่าแถวนี้มันหนาวซะเหลือเกินพี่ชายมันมีแต่หิมะน่ะโอเค นะฮะ เหมือนว่าจะมีคนกลับมารับเพื่อนนะใจรักเพื่อนมันก็ต้องเจอกันหน่อยเพื่อนเราขับฮอมาเทียบผมขอยิงเลยละกัน FFAR 1 แม็กทองเข้าใจไหมน้อง ไม่ต้องแต่งอร่อยไม่ต้องแต่งครับเอ้ยแม็กทองนี่เอาแม็กทองครับเก็บไว้เอาไว้ใช้กับRytec AMR นะฮะโอ้บอกได้เลยว่าหวานเจี๊ยบโอเคเราไปกันต่อดีกว่านะครับผม อ่ะฮะตอนนี้มาเอา loadout นะครับผมเป็นลูกแรกขอโดดลงมาเลยแล้วกันนี่บินโฉบลงมาเลยแล้วกันโอเคเปลี่ยนเป็น sniper Rytec AMR นะครับผมเป็น sniper ที่ต้องบอกได้เลยว่า หวานเจี๊ยบจริงๆนะมันหวานเจี๊ยบมากนะฮะปืนนี้ เดี๋ยวรอดูเลยเดี๋ยวรอดูเลยมันหวานเจี๊ยบแค่ไหนอะ โอเคครับไปกันต่อตอนนี้ก็ยังไม่ได้ฆ่าใครเลยแต่คนเขาคิวกันมาเยอะมากนะฮะตอนนี้โอ้โหต้องไปแจม เหมือนว่าจะมีฮออยู่ตรงนี้นะแล้วเขาก็ยิงฮอเราด้วยมันเปรี้ยวเกินไปแล้วเจอ FFAR เก็บพื้นหน่อยแล้วกันไอ้น้องโอ้โหผมกล้าพูดเลยนะว่า FFAR เนี่ยมันแอบ buff มาจริงๆนะเนี่ยนะฮะโอ้ตอนโอ้ยระเบิดตอนแรกมันยังไม่ดีขนาดนี้เลยตอนนี้มันดีจังวะไอตอนมันเข้ามาใหม่ๆเนี่ยห่วยแตกชิบเป๋งเลยแต่ตอนนี้มันดีชิบเป๋งเลยนะครับผมโอเคข้างหน้าอยู่ไหนวะ โอเคมันอยู่ตรงไหนวะมันอยู่หลังเนินเขาแน่เลยผมได้ยินเสียงแต่ผมไม่เห็นตัวมันระเบิด โอเคเพื่อนเราเก็บไปได้แล้วฮะเราปล่อยวางได้ครับผมเพื่อนค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะผมตีนี้สุ่มมาจากแคทโลกนะผมไม่ต้องห่วง โอเค ไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ไอหมอนั่นไอหมอนั่นไอหมอนี่ไปไหนแล้ว ฮัลโหลเอ้ยผมเจอแล้วผมเห็นไงแล้วผมเห็นเฮ้ยไม่โดนเฮ้ยเอ้าโอ้โห ไม่ตายซะงั้นน่ะโอ้ยเพื่อนเราเก็บไม่ได้สุดยอดครับเพื่อนไม่เป็นไรฮะเราคิวไม่ได้เพื่อนไม่ถือว่าล้านฮะนี่1 2 3ยิงคนละกันนี่นะตาย <laughs> ไม่ยอมลงหรือผมได้ไป1นะฮะไม่รู้ว่าทีมเขายังเหลืออีกน่าจะ3คนนะครับเห็นล่าสุดนะครับน่าจะมีแค่3คนหรือ4ก็ไม่แน่ใจ นะครับโอเคแต่เราเก็บไป1แล้วอย่างน้อยก็ตัดกำลังเขาได้เพราะว่าเรามานะมันอยู่ไหนวะเอ้าอยู่ไหนวะเอ้ยเสียงอยู่ในขอพี่ชิมแล้วกันเพื่อนเราตายเพื่อนเราตายขอพี่ชิมอีก1เรียบร้อย เพื่อนบวกได้ไหมเพื่อนเราบวกอยู่ผมขอช่วยเพื่อนคนนี้ก่อนนะครับชุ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 บเพื่อนน่าจะไหวเพื่อนน่าจะไหว ยังไง ยังไงเพื่อนไหวไหมผมโอ้สุดยอดผมบอกเราไว้ใจได้นี่ฮะไว้ใจได้เลย โอเค ไปฮะเก็บของเก็บอะไรกันก่อนฮะเดี๋ยวไม่มีของเล่นตอนนี้ฆ่าไปทั้งหมด6คนนะฮะยังไม่ได้จี๊ดไม่ได้จาร์ดเท่าไหร่ Rytec ของเราระเบิดฮอได้แค่ลำเดียวเองเป็นไง มากันต่อครับผมตอนนี้แถวฟาร์มน่าจะมีคนนะเพราะว่า เมืองหลักๆที่ผมบินมาแถบเนี้ยไม่มีคนแล้วนะครับ ก็น่าจะอยู่แถวฝั่งกันนู้นกันนะครับผมก็ เนี่ยไอคนนี้ปาหมาไม่หยุดเลยนะผมไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะหาไม่เจอจริงๆนะครับผมตอนนี้ก็ไม่มีฮอไม่มีอะไรนะครับ ก็ขอไปเลยแล้วกันนะครับ airdrop ไอ้ loadout ผมไม่เอาตอนนี้นะครับขอฆ่าคนก่อนเพราะว่า FFAR 1 ผมบอกได้เลยว่าไม่จำเป็นต้องเก็บ airdrop ก็โหดนะครับไม่จำเป็นต้องเก็บ loadout ก็โหดนะฮะ เล่นแบบปืนธรรมดาเก็บพื้นเนี่ยก็แรงฮะ ไปไหนของมันวะ เฮ้ยพี่เจอเอ้ยโอ้ยมันไม่ได้มันมีเสียงคนอยู่ซ้ายมือมีเสียงคนอยู่ซ้ายมือมีเสียงคนอยู่ซ้ายมือมาดิเจ FFAR 1เก็บพื้นไปหน่องหนึ่งเอ้ยมายังไงครับรักเพื่อนนักเหรอรักเพื่อนเอ้ย3ตัวไม่ไหวนะไม่ไหวนะโอ้ เป็นไงครับ 1-3เป็นของแท้มาพร้อมกัน ห่างกันแค่วิ2วิโอ้โหดูครับ FFAR 1ครับเมื่อกี้คนสุดท้ายเกาะส้มด้วยนะเจอผมแบบไม่มีเกาะปาดอ่ะ หน้าเหมือนไส้ที่หมายเลย <laughs> โอ้ก็ปาดไปได้นะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ เขาอาจจะแบบรีบกันมาสักหน่อยเลยแบบหาจุดผมไม่เจอนะเขาก็เลยแบบตาย โอ้โห แต่ไม่เป็นไรเราปาดได้ก็โอเคแล้วฮะดีกว่าฆ่าไม่ได้ 3-1 อะครับ พี่ก็ชิวๆอ่ะ ขี้โม้สักหน่อยนี่ขนาดไม่ได้เล่น BR นานนะเนี่ยโหหน้าตบปากที่หมายเลย <laughs> ฝั่งนู้นเมื่อกี้มีเสียงนะครับเฮ้ย ฮะเห็นนะครับหัวนัดเดียว พี่ให้หนึ่งนัดเท่านั้นอ้อเนี่ยคนปลาหมาเนี่ยผมฆ่าไปเมื่อกี้คนปลาหมานี่ เอาคนหลังเลยแล้วกันน้องบอดยืนนิ่งๆก็หัวแตกไปดี โอเค มาฮะตรงนี้ไม่รู้เพื่อนเราจะฆ่าได้ไหมการโอเคครับเพื่อนเราสุดยอดมาก โอเคเอ้ยโอ้โหนี่การกระจายทองขนาดเล็งเอ้ยการกระจายม่วงนะฮะไม่ใช่สีทอง โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่านะครับแถวนี้ น่าจะมียังอยู่นะผมว่าไม่หมดนะครับ มันไปไหน กันหมดแล้วเมื่อกี้ ผมก็ว่าผมวิ่งตามมาอยู่นะมันหายไปไหนวะเฮ้ยมีคนโดดลงมากับเพื่อนเพื่อนเรามาแล้ว support บึ้งบึ้งอุ้ยเรียบร้อยหนึ่งยังไงอีกตัวหนึ่งพี่ขอสองน้องพับขอสองยังไงครับ1 2 3ตัวครับน้องพับขอ3โอ้โห วันนี้ FDROF snipe แม่งสุดยอดว่ะ <laughs> โอ้ผมเก็บ3ไป2ครั้งแล้วเนี่ยแต่ครั้งนี้ถือว่าไม่ได้โซโล่นะครับแต่ตอนแรก FFAR โซโล่นะครับเฮ้ย ผมได้ยินนะว่ามีคน คุณดูครับ FFAR1 FFAR1 ครับผมทุกคน มันโกงจริงๆนะนี่ขนาดผมไม่ได้เก็บ airdrop นะครับทุกคนนี่คือเก็บพื้นนะ นี่คือจากแบบจากพื้นนะเนี่ยโอ้โหยังมีเศษดินเศษหญ้าติดอยู่เลยนะครับปืนเนี่ยไม่ได้เอาจาก loadout เนี่ยโอ้โห ตอนนี้เหลือคนทั้งหมด7คนสุดท้ายนะครับเราเหลือ3นะครับผมเขาก็เหลือ3คนนะครับ อะไรไงวะ <laughs> มันก็ต้องเป็นนี่ดิเราเหลือ3เขาเหลือ4ผมพูดผิดเข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหมนี่แหละมัวแต่ยิงได้ไป2โอ้ยวันนี้ผมเก็บแบบรวดๆเลยว่ะเออว่ะโอ้โห อะไรวะ <laughs> วันนี้ผมเก็บแบบรวดๆนะครับผม snipe เอย FFAR1 คือปืนมันดีอ่ะเท่านั้นแหละนะครับดูครับไม่ต้องเป็นต้องเล่นลูกซองระยะใกล้เลยผมเล่นระยะไกลดูผมเก็บเอาโอ้โห เอาจริงนะครับผมก็พูดไปงั้นแหละผมไม่ได้เจอพวกเก่งๆที่แบบลำซองเก่งๆถ้าผมเจอพวกนั้นผมก็ไม่ชนะครับพูดตรงๆเลย แต่ว่าตอนนี้เหลือคนสุดท้ายเฮ้ยผมเห็นนะ เกม ผมเห็นนะ <laughs> คิดว่าไม่เห็นเหรอ ก็ได้แล้วครับผมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าที่เห็นเหมือนเล่นง่ายอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเล่นช่วงเวลาที่แบบอาจจะไม่ค่อยมีคนโหดๆสักเท่าไหร่นะครับถ้าเจอพวกตีโหดๆที่เขายัดกันเก่งๆนะครับลำลูกซองโหดๆเนี่ยผมก็ไม่ชนะหรอกนะครับพูดได้ตามตรงเลยเพราะว่าผมหนีไปเล่น MP ซะเยอะนะครับ skill ในการเล่น BR ก็จะถดถอยลงไปนะครับที่เห็นว่าเล่นง่ายนี่ก็เพราะว่านั่นแหละช่วงเวลาด้วยนะครับเล่นประมาณตอนนี้ประมาณ 2:00 กว่าแล้ว <laughs> มันดึกแล้วนะครับผมก็เนี่ยค่าทั้งหมด18 kill นะครับก็ damage ที่ทำไปก็ 5,987 นั่นเองนะฮะก็นี่จะเป็นของแต่ง FFAR1 แต่ผมไม่ได้ในเกมเนี่ยผมไม่ได้เขาเรียกว่านะผมไม่ได้ใช้ปืนใน loadout นะครับแต่ว่ายิ่งแต่ง loadout ก็ยิ่งดีนะครับแต่งตามได้เลยนะครับผมที่ผมทิ้งให้ไว้ <laughs> ตอนนี้ นะครับแล้วนี่ก็จะเป็นของ Rytec AMR ที่ผมเล่นเมื่อสักครู่นี้นะผมก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปนะคำพูดคำจาใดไม่ดีนะก็เป็นการ entertain ทั้งนั้นนะครับผมบ๊ายบายรักนะ จุ๊บจุ๊บ